บ้านตุ๊กตาที่ไม่ใช่แค่ของเล่น แต่เต็มไปด้วยความน่ากลัวและสยดสยอง ผมต้องมาตามหาเพื่อนที่หายตัวไปในบ้านหลังนี้ ผมจะรอดหรือไม่ไปรับชมกัน สวัสดีและยินดีเพื่อนๆเข้าสู่channel เพชรซ่านะครับสำหรับเกมหุ่นเชิดผีสิง ตัวเกมจะเดินเรื่องด้วย puzzle หรือไขปริศนาไปเรื่อยๆ เพื่อนๆสามารถเล่นจบได้ในหนึ่งชั่วโมง คลิปนี้ผมจะสปอยเนื้อเรื่องเกมทั้งหมดให้ได้ฟังกัน ใครที่ยังไม่ได้เล่นเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้คุณขนลุกทุกครั้งที่เห็นตุ๊กตาตัวนี้ ริก อีแวนหรือตัวเอกของเรา เขาทำงานเป็นตำรวจนักสืบคดีต่างๆ ไม่นานเขาก็ได้รับข่าวเกี่ยวกับหมู่บ้านฟิลทาวน์ตามคำบอกเล่าชาวบ้าน พวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆในบ้านของปีเตอร์ฮิล นักพากย์เสียงหุ่นเชิดที่ตายไปนานแล้ว และยังมีคนเห็นอีกว่าในบ้านหลังนั้นในยามค่ำคืน ไฟในบ้านจะเปิดปิดเองได้ มีนักสืบหลายคนที่เข้าไปแล้วไม่ได้กลับออกมาอีกเลย รวมถึงเจมาดิสันเพื่อนของริกที่เข้าไปสืบคดีนี้และหายตัวไปเป็นเวลากว่า เจ็ด วัน Welcome to Phil Town เมื่อริกเดินทางมาถึงบ้านของปีเตอร์ฮิล ริกตัดสินใจเข้าไปเพื่อตามหาเจมส์และสืบคดีไปในตัว จริงอย่างที่ชาวบ้านว่าไฟในบ้านมันเปิดปิดเองได้ หลังจากที่ริกมุดลงทางช่องใต้ดินเพื่อเข้าไปสำรวจจนมีอะไรบางอย่างดึงเขาลงไปจนหมดสติ ริกตื่นมาอีกทีก็ถูกขังในห้องซะแล้ว หลังจากที่ริกออกมาจากห้องขังก็มาโผล่ในตัวบ้านของปีเตอร์ ริกเดินสำรวจและไขปริศนาไปทีละห้องจนไปเจอกับตุ๊กตาหุ่นเชิดเก่าๆตัวหนึ่งนั่งอยู่ หลังจากนั้นริกตามไขปริศนาจนตกจากชั้นสองลงมาแล้วไอ้ตุ๊กตาบ้านั่นมันก็ตีหน้าเราจนสลบไป ริกตื่นมาอีกทีถูกจับล็อกข้อมือเป็นที่เรียบร้อย ผมไม่ค่อยเข้าใจ cutscene นี้มากสักเท่าไหร่ เพราะเหมือนมันจะทำร้ายเราแล้วก็ปล่อยให้เราไขปริศนาต่อ ผมอยากจะถามมันว่า เพื่อ จากที่ริกสำรวจในบ้านแล้วไม่พบเจอเจมส์มาดิสัน ริกจำเป็นต้องออกมาตามหาเจมส์และไขปริศนานอกบ้านต่อ เพื่อหาชิ้นส่วนคันโยกเปิดห้องใต้หลังคา หลังจากที่ริกหาชิ้นส่วนคันโยกครบและขึ้นมาบนห้องใต้หลังคา ก็โดนไอหุ่นเชิดปามีดใส่ในทันที ในกระดาษที่ปามาคือรูปเกาะ เหมือนกับว่าไอหุ่นเชิดตัวเนี้ยมันจะทำร้ายเราและบอกคำใบ้ไปในตัว เหมือนเดิมครับ เพื่อ เราต้องไขปริศนาในห้องใต้ดินต่อเพื่อหาตาเอมเรตหลังจากนั้นมันจะเริ่มไล่ล่าเราอย่างเป็นทางการเหมือนกับว่าหลังประตูที่เราเข้ามาต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนที่มันปิดบังเราอยู่ และนั่นก็คือหลุมศพของปีเตอร์ฮิลหรือตัวมันเองนะครับ ไม่นานริกก็เจอไม้พายและกำลังจะออกไปที่ท่าเรือก็เจอเข้ากับ ก่อนเราจะไปที่เกาะกัน ผมจะลงลึกเรื่องกระดาษโน้ตให้ได้ฟังกันนะครับ เพื่อความเข้าใจในการเดินเรื่อง ปีเตอร์ฮิลถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ยังไงก็ตาม ปีเตอร์ปฏิเสธที่จะยอมตายอย่างอ่อนโยน เขาจะทำทุกอย่างเพื่อโกงความตาย ระหว่างการแสดง ปีเตอร์ได้พบกับนักเล่นไสยศาสตร์ชื่อวิลมอร์เรน เขาอ้างว่าเขาสามารถช่วยให้ปีเตอร์เอาชนะโรคร้ายที่รุมเร้าเขาได้ ความคิดของวิลฟังดูเกินจริง แต่ปีเตอร์ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ปีเตอร์จะต้องตายอยู่ดี ดังนั้นเขาไม่มีอะไรที่จะเสีย ปีเตอร์วางหุ่นกระบอกไว้บนเตียง วิลบอกปีเตอร์ว่าถ้าหุ่นกระบอกถูกทำลาย วิญญาณที่อยู่ในหุ่นกระบอกก็จะถูกทำลายไปด้วย อย่างไรก็ตาม ปีเตอร์รับผลที่ตามมาได้ วิลกำลังทำพิธี ปีเตอร์หวังว่ามันจะได้ผล พิธีกรรมนี้ต้องการสังเวยชีวิตมนุษย์และเลือดของปีเตอร์สองสามหยด พิธีกรรมนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง ตอนนี้ปีเตอร์อยู่ในร่างหุ่นเชิดของเขาแล้ว โรคภัยไข้เจ็บไม่สามารถทำอะไรเขาได้อีกต่อไป แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งที่ปีเตอร์แก้ไขมันไม่ได้ คือวิญญาณของคนที่ถูกฆ่านั้นพยายามขัดขวางการฆ่าเหยื่อรายต่อไปของปีเตอร์ยากขึ้น ยิ่งปีเตอร์ฆ่าคนเยอะ ปีเตอร์ก็จะคุมหุ่นเชิดตัวนี้ยากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อริกพายเรือมาถึงเกาะก็เจอเข้ากับบ่อน้ำเลือดและศพเต็มไปหมด แต่สุดท้ายริกก็เจอเจมส์อดิสันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะหมดลมหายใจ เจมส์ได้เขียนจดหมายไว้คร่าวๆว่าเขาได้เห็นไอ้หุ่นเชิดนั่นกำลังฆ่าคนในบ่อน้ำ และหลังจากที่มันฆ่าเหยื่อคนนั้นดูเหมือนว่ามันกำลังจะดูดกลืนวิญญาณของคนที่มันฆ่าด้วย หลังจากนั้นริกต้องไขปริศนาเรื่อยๆจนได้กุญแจ basement ห้องใต้ดินที่บ้าน เมื่อริกเดินทางกลับมาที่บ้านและลงไปห้องใต้ดินก็เจอ เมื่อริกอีแวนไขปริศนาทั้งหมดจนครบก็ถึงเวลาที่จะต้องจบเรื่องนี้กันแล้ว
Burn, you bastard, and let those poor souls rest.
ปีเตอร์ฮิลถูกเผา แต่เรื่องทุกอย่างมันยังไม่จบลงแค่นี้ง่ายๆ กับดักทุกอย่างในบ้านหลังนี้กำลังทำงาน ริกต้องเอาตัวรอดออกมาจากบ้านหลังนี้ให้ได้ เมื่อริกออกมาได้สำเร็จ แต่ไอปีเตอร์มันยังไม่ตายและมันยังขับรถชนเราอีก
What the fuck?
แต่นั่นแหละ ครับประสบการณ์ที่เราได้มาจากมัน
Oh shit. No, it cannot be. Why don't you just die once and for all? Stupid son of a bitch. You want, demon.
แต่เรื่องมันก็ไม่จบ ง่ายๆอีกเหมือนเดิมครับ
Leave me alone.
ไอปีเตอร์มันก็ยังเกาะรถเรามาจนได้และริกพยายามจะสลัดมันออก แต่พลาดชนเข้ากับต้นไม้
Freak, let go. Get lost. Ah, shit. God, how much longer? Die. Just, just fucking die.
และนี่คือเรื่องราวของตุ๊กตาผีสิงที่เต็มไปด้วยความลับและคำสาปที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน บ้านนี้สะท้อนถึงความบ้าคลั่งของมนุษย์ที่พยายามจะฝืนธรรมชาติ และสังเวยชีวิตผู้บริสุทธิ์เพื่อสนองตัณหาส่วนตัว ความหลอนและความทรมานของผู้คนที่ติดอยู่ในตุ๊กตานั้นทำให้เกมนี้กลายเป็นหนึ่งในเกมสยองขวัญที่น่าขนลุกที่สุดสำหรับวันนี้นะครับ ผมไปก่อนครับ